สั่งกระสอบทรายทรายก็หมดขึ้นราคาด้วย จะพูดว่าความเห็นแก่ตัวหรือเปล่า หรือว่าการอยู่รอดมันกึ่งกึ่งกันอยู่
ช่วงนี้เรื่องราวที่ทำให้คนกรุงนั้นวุ่นวายและหงุดหงิดอารมณ์เสีย ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการเฝ้าระวังและป้องกันน้ำท่วมใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุทำให้คนกรุงนั้นเริ่มกักตุนสิ่งของยังชีพ
จะมีพายุลูกใหม่เข้ามาอีกก็เลยกลัวพากันแตกตื่นซื้อของกันใหญ่เลยตอนนี้ก็ต้องมาซื้อเพราะของหมดพอดี
คนก็กลัวจะไม่มีข้าวทาน
รวมทั้งแห่ซื้อกระสอบทรายป้องกันน้ำเข้าบ้าน ซึ่งทั้งทรายและกระสอบทรายเกิดภาวะขาดตลาด และที่สำคัญผู้ค้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้น มีการบวกค่าขนส่งเพิ่มขึ้น เพิ่มโน่นเพิ่มนี่ แล้วราคาก็พุ่งปูดปาดกันเลยทีเดียวล่ะครับ จากปัญหาราคาทรายที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ ก็ทำให้คนคิดหาทางออกกันยกใหญ่ คิดค้นหาวิธีที่จะช่วยตัวเอง ลำบากเรื่องน้ำยังไม่พอ ยังจะต้องมาลำบากเรื่องการป้องกันอีกนะครับเนี่ย สำหรับใครที่หงุดหงิดอารมณ์เสียเรื่องของการขนทรายแล้วล่ะก็ วันนี้คนอ้วนจะพาไปดูไอเดียดีๆ ที่สามารถช่วยตนเองและผู้อื่นได้จากปัญหาน้ำท่วมครับ ไอเดียนี้ชื่อว่ากระสอบทรายไฮเทค มันเป็นกระสอบทรายที่พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก แต่ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไอเดียนี้เขาขอค่าความคิดด้วยนะครับ
ไม่เชื่อน่ะ
เนี่ยนะกระสอบทรายไฮเทค
มันทำมาจากอะไร
อันนี้ก็มีสองส่วนก็คือข้างในก็จะเป็นเกล็ด water gel ที่มันเป็นตัวดูดซึมน้ำครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าโพลีเอสเตอร์มันเป็นผ้านะให้น้ำซึมเข้าไปได้ได้ดี
อ่า อ่าแล้วพี่ไปค้นพบได้ไง
อันนี้ผมหาจากอินเทอร์เน็ตนะครับดูข้อมูลว่ามันมีตัวไหนที่เป็นทำหน้าที่อย่างนี้ได้บ้าง
อ๋อแล้วคุณทำเองเหรอ
ก็เอามาพัฒนา ทำเอง <laughs> ออกแบบเองทุกอย่างครับ
และไอ้เกรด water gel นี่มันช่วยยังไงได้
มันจะเป็นตัวดูดซึมน้ำมันจะบวมขึ้นมาได้เมื่อเมื่อเมื่อได้รับน้ำนะครับ
อืม
อ้าวดูดซึมน้ำมันก็จะกันน้ำท่วมได้
กระสอบทรายมันหน้าที่มันจริงคือมันเป็นกำแพงกั้นน้ำที่มันรวมตัวกันเป็นก้อนอันนี้ก็เหมือนกันมันก็รวมตัวกันตัวเป็นก้อนเพื่อเป็นกำแพงน้ำเหมือนกัน
ถามนิดนึงตอนแรกเลยคุณทำไมถึงมีแนวคิดจะทำไอเนี้ยขึ้นมา
เบื้องต้นคือเราออกจากที่ทำงานมานะผมคิดว่าผมจะหาอะไรที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ไงแล้วก็อะไรนะที่มันทำให้พอน้ำท่วมแล้วมันมีอะไรที่คนก็นึกถึงบ้างเป็นกระสอบทรายไง
อืม อืม
ผมก็ดูว่าในตลาด
ก็ดูว่าในตลาดมีกระสอบทรายมีแบบไหนบ้างค่ะ
ลิสต์มันเลยปัญหากระสอบทรายมีอะไรบ้างหนึ่งหนักสองพังง่ายสามเสียระบาบรรจุสี่ต้องขนต้องใช้คนเยอะเป็นตัวนี้มาคือเอาถือง่ายเบาทนไม่ใช้เก็บได้มันจะเบากว่ากระสอบทรายครับพอเจอน้ำแรงๆหนักๆนี่มันจะไม่อยู่เขาจะไม่ให้กั้นสูงมากนักเพราะว่าแรงมันรับแรงดันได้ไม่ดี
อื อ๋อสมมุติว่าซื้อไปถ้าสูงสักประมาณเมตรหนึ่งโอเค
ครับ ไม่หนึ่งไม่เลยไม่ยอมผมผมผมบอกไม่ไม่ควรทำ
ไม่
<laughs> ไม่ขายเพราะมันใช้ไม่ได้
อ๋อ เอ้ยเขามีตังค์เขาซื้ออ่ะสมมติใช้ถมเนี่ยคุณว่ากี่ชั้น
ตัวตัว
ที่ประสิทธิภาพของถุงคุณใช้ได้
ห้าชั้นนะครับจะดี
มีเงินก็ซื้อมากกว่าห้าชั้นรับประกันไหม
ไม่รับประกันครับ
อ้าว
เคยมีคนซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้นะ
ส่วนใหญ่จะไม่รู้เทคนิคมากกว่าแต่ผมจะบอกมาเลยว่าอะไรดีไม่ดีอะไรเงี้ยจะบอกเขาไปหมดเลย
ค่ะ เออ นี่ตอนแรกเดินเข้ามาเนี่ยเห็นอย่างนี้บอกไหนกระสอบทรายบอกว่านี่ไง
โอ้ไม่เชื่อเลยเนี่ย
ดูแล้วเนี่ยอารมณ์เสียนะเนี่ยกระสอบทรายอะไรเนี่ยจะกั้นน้ำได้หรือเปล่าเนี่ยราคาเท่าไหร่ถามก่อน
แพงครับหนึ่งร้อยบาท
ต่อแผ่นหนึ่งโอ้ยกระสอบทรายอยู่นี่ก็ใช่ย่อยนะกดราคากันสี่สิบบาทนะจริงถ้าเกิดใช้ร่วมกับกระสอบทรายได้ไหมเอานี่
ใช่ครับ ได้ครับได้เป็นตัวเสริมได้
รับประกันนะว่ามันบวมขึ้นนะ
บวมจริงครับไม่มีปัญหาครับลองได้เลยครับแต่บวมนี้แนะนำนะ
เออ
จุ่มน้ำเลยครับจุ่มกดให้จมเลย
สามถึงห้านาทีครับ
บวมเห็นทันตาเลยเชื่อไม่เชื่อไม่รู้เดี๋ยวตามไปทดลองดูกันว่า
เห็นชัดครับ
กระสอบทรายไฮเทค
นะที่คุณวัชรินทร์คิดค้นมาเนี่ยใช้ได้ไม่ใช้ได้เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะไปทดลองกันดูนะคะอ่าเดี๋ยวจะมาลองทดสอบกันนะคะว่ากระสอบทรายไฮเทคที่พี่เขาว่ากันเนี่ยมันจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหน
บวมจริงนะ
ไม่บวมพี่บวมกลับนะ
ครับ
วิธีการทำไง
เอาจุ่มเลยครับ
จุ่มเลย
จุ่มเลย จุ่มให้มันจมนะ
มันจะไปทำปฏิกิริยาไง
เอามันจะดูดน้ำครับ
เริ่มแล้วนะคะ
คือมันมันจะรับเอาน้ำไปเป็นส่วนหนึ่งของตัวมันนะครับ
โอ้นี่เริ่มบวมแล้วนะคะ
รอดแล้วเรา
เริ่มแล้วปกติแล้วน้ำหนักมันอยู่เท่าไหร่
<laughs> ก่อนใช้สองขีด
หลังใช้
สิบกิโลครับ
โอ้จริงอะเชื่อไม่เชื่อ
จริงครับ
ไม่เชื่อ โตไม่เชื่อ มันไม่บวมพี่กลับไปพี่บวมแทนนะ
ครับ
นี่นะคะก่อนลงค่ะนี่เบา มันมีอันตรายไหมกับคนจับคนเนี่ย
ไม่มีครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ
พี่หนุ่ยมาดู
กระสอบทรายรุ่นใหม่เหรอเนี่ย
เออกระสอบทรายไฮเทคเขาคิดค้นมาคนคิดค้นเนี่ยโอ้โหลงไปนี่เบาหวิวแต่ตอนนี้โอ้โหมือเดียวไม่ไหวแล้ว
เหรอ
โอ้ยหนักเลย
อันนี้ใช้ได้ยัง
ใช้ได้แล้วครับ
ลองยกมาวางดู
And my thoughts got rude as you talked and chewed on the
เหยียบได้ไหมแตกไหม
ไม่แตกครับ
ชัวร์นะนี่น้ำหนัก
แตกก็วิ่งหนีเลยนะ
ห้าสิบ เออเหยียบก็ไม่แตกว่ะเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้จริงๆ เออใช้ได้ว่ะ
Outside the
และเมื่อมีข้อดีย่อมมีข้อเสียเช่นกันครับตัวกระสอบทรายไฮเทคนี้สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวจะมีความลื่นมากกว่ากระสอบทรายทั่วไปแล้วก็ไม่สามารถกั้นน้ำทะเลได้ครับเนื่องจากตัวเกล็ดวอเตอร์เจลไม่ถูกกับความเค็มยังไงล่ะครับ
คือถ้าเก็บไว้เป็นปีเลยนะมาจุ่มใหม่เนี่ยบวมมันบวมแต่ว่ามันบวมน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยบวมได้เป็นตัว backup ได้เอาตัวใหม่มาแล้วตัวนี้เป็นเสริมได้ครับ
ค่ะ แล้ววิธีการเก็บรักษาคือไง
ก็ตากให้แห้งแล้วเก็บไว้ที่แห้งครับไอ้ที่เคยบวมมันก็จะเสียสภาพไปแล้วครับจะกลายเป็นแผ่นๆไปแต่ตัวนี้ถ้าถ้ามันโดนน้ำอยู่ตลอดก็จะบวมอยู่อย่างเงี้ยครับมันมันก็ไม่ไม่แฟบลงไปครับมันจะแฟบก็ต่อเมื่อมันระเหย
ค่ะค่ะ ทางนี้ ค่ะ ไม่แฟบลงไป อ้าวก็ลองดูนะคะใครสนใจนะพี่นะก็ถือว่า
ครับ
เป็นกระสอบทรายที่เอามาประยุกต์กันจากการคิดค้นของเราเองนะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ของหมดจะมาเมื่อไหร่
ครับ ครับ อย่างเร็วสุดสิบวันหลังจากนี้ครับ
สิบวันหลังจากนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครโทรมาเนี่ยนะคะอย่าเพิ่งไปหงุดหงิดอารมณ์เสียพี่เขาบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์เอามาให้เห็นแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่ได้ทันทีพี่เขาขอเวลามาลองสั่งจองกันดูนะเผื่อจะได้นะแหมมันใช้ได้เหมือนกันนะกระสอบทรายไฮเทคเนี่ยขอบคุณมากนะคะ
ครับครับผม ครับ ครับนะครับ
Said you're mistaken if you're thinking that I haven't been called cold before. As you bit into your strawberry lace.
ร่วมอารมณ์เสียกับเรา โดยส่งเรื่องราวที่น่าอารมณ์เสียสำหรับคุณมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แมดแฟตทีวี หรือเมล แมดแฟต แอท SpringNews ทีวี ดอท ทีวี หรือที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง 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 หนึ่ง